เดี๋ยวนี้กำลังไว้หน้าใส่กันครับ อบต.แหลมอยู่ ถ้าได้จูดง่ายดอก หาซุปเปอร์เน่งก่อน งามปานพระเวสสันดรในหนัง
ประสานไป
เออ พระคุณมันฟ้ามืด ฟ้ามืดกับโค้งบ่โดนดอก
เรดาร์ฮู้จักไป
ต้องเอากรรมการกลางคือซุปเปอร์เน่งเลยแม่นบ่
เออ
แต่ว่าก็โทรบอกแล้วล่ะ แต่ว่าก็เพิ่นบ่ขอหยังหลายก็สิขอค่าไก่
ไอ้
ขอค่าไก่จักสองตัวใหญ่
มาว่าซุปเปอร์ตี
โอ้
บ่
ถ้าฟังอยู่พุ่นล่ะ
เราอยู่เมืองเหนือพุ่นนะ
ที่
โอ้
ซุปเปอร์ตีอยู่เมืองเหนือ เอ้ย โอ้ ทางโค้งเด้อวะ ทางโค้งปานเมืองเหนือเด้อวะ
ศึกล้างตากำลังสิบังเกิดขึ้นแล้ว พ่อใหญ่แหลมกับพ่อใหญ่พล
ผู้หน่วยใดนั่นน่ะ ลงพะเยาบ่ ลงไปพะเยาบ่ โอ้ แม่สะเลียง แม่มึงเอาชีวิต เอาชีวิตมาหอด มาหอดบ้านนั่นละ คอยประคับประคองกันมา คอยไปคอยมา มันฝนตก เออ
สิ 5 โมงแล้ว
แม่ฮ่องสอนได้ติ
จัก 5 โมงครึ่งพอดี
ออกมาไปล่ะซุปเปอร์
เราเฮ็ดคลิปอยู่
เออ คอยไป
ซุปเปอร์เน่งสายจวด ทีมงานสแต็กแดกตับพะนะ
ครับผม
เออ อันนั้นก็กรรมการชี้ขาดคือกันตัวนี้ ของเจ้าแล้วบ่พ่อใหญ่พล
เอ๊ะ
ของเจ้าแล้วไปนี่
บ่แล้ว
เหลืออันใด
เหลือกันหางกับผม
ของอาจารย์ใหญ่เพิ่นแล้วแล้วเด้นี่
แล้วแล้ว
พร้อมที่
ไปเด้อนี่
พร้อมที่สิทะยานแล้วเด้ นั่นหูดำหูแดงเว้ย
เอาก็กรรมการก็บ่ทันมาคือเก่าตัว
เอากรรมการก็สิมาฮอด 5 โมงนี่ล่ะ
อันเดียวก็พอดีเด้อล่ะ
เอาผ้ามาเนี่ยครับ
เอาให้แล้วเด้องวดมื้อนี้เด้อ ให้จบเลยมื้อนี้
จบมันสิ
ต้องชี้ขาดเลย ฮะ
แล้วมื้อนี้ล่ะ
เออ ต้องให้แล้วเด้ บ่แล้วบ่ได้เด้
นี่ดีพ่อ
ห้ามคาบ่นี่ คา มันยาวโพด ละครเรื่องนี้ยาวขนาดเลย
มานี่สิเอาบักเจ้าของมาว่ากัน
นี่ล่ะ อันนี้ก็ว่ากัน ถือว่าคักแล้วนะนี่ ต่างคนต่างอันเดียวกันเบิดนี่
อันเดียวกัน
ศึกนี่ถือว่าเป็นศึกยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ลอง
ศึกเขาเอิ้นว่าศึกหยังผู้ใหญ่พล
ศึกแห่งศักดิ์ศรี
ฮะ
ศึกแห่งศักดิ์ศรี
ระหว่าง
อบต.แหลม
กับ ผู้ใหญ่บ้านสายลุย ผู้ใหญ่บ้านสายวือ นี่ครับผู้ใหญ่วือ โอ้ ย่านบ่นี่เดี๋ยวเห็นของเรา
บ่
ฮะ
บ่
เบิ่งการแต่งตัวแหน่เบิ่งหาง
แต่งตัวนี่ฮู้จักว่าดีโพดแล้ว
แม่นบ่
แม่น
แต่ว่าฮอดยามก็220คือเก่า <laughs> เราก็เฮ็ดได้มาตรฐาน220กว่านี่แหม
เออ
เกือบ 7-8 บั้งได้ซ้ำกันเบิดแหมเป็นตาเงิดอีหลีเด้ จุดบั้งใดก็มีแต่มื้อนั้นตัวได้100กว่าสองบั้งนี่ล่ะแต่ว่านอกนั้น220กว่าปัจจุบันแหมป๊าดรักษามาตรฐานขนาดเลยเอาคือเฮ็ดใหญ่แท้ตัวมันบอกแห้งหมดบ่
ว้านี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
แห้งเด้อาจารย์
ว่าไงดอกมันทอกันเห็นมัน
ทออยู่แล้วแต่ว่าใหญ่ลืมเบิ่ง
ทำนี่ล่ะ
มันมืออย่าลืมว่ามือพุ้นบังเด้ คันมือลำบังใส่หลายนี่ออกปุ๊บ
แห้งมันจังไปแห้ง
เว้ยจักอาจารย์ได้แล้วพาสอน <laughs> แห้งจังไปแห้ง มันก็รวบไว้ตัวคันมันแห้ง
มีปัญหา
ต้องเอาพอดี โอ้แต่งตัวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยบั้งไฟ อาจารย์คุณแหลม มาฮอดตอนแรกอะหางกับหัวน่ะไปคนละทางเอาโลดผู้ใหญ่บ้านครับอินดี้นิโนมาแต่งให้ใหม่ตัวจังคือลำเทียน
วิทยาน
เออจังซื้อได้แต่ว่าคันปล่อยไปจุดเองผมว่าก็สิเอียงไปทางพุ่นละคงสิซ้ายหรือขวาเลยตามความเอียงของหางเอาอีกบ่กี่อึดใจรอพี่น้องก็สิได้ฮู้ผลภายในช่วงนี้พี่น้องที่ติดตามการขึ้นการลงครับวันเวลาก็คงสิติดตามไปทางคลิปแต่ละคลิปล่ะเนาะให้พี่น้องได้ฮู้ผลว่าผู้ใดสิเป็นหมู่เป็นจ้าผู้ใดสิเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สิสรุปกันจังใดก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมขั้นตอนต่อไปมื้อนี้คือการศึกแห่ง
ศึกแห่งศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรีก็สิไปอยู่ในป่าในดงพุ่นล่ะเพิ่นสิไปจุดมื้อนี้หม่องคนบ่ท่องผีบ่เที่ยวพุ่นล่ะบ่ให้รบกวนพี่น้องนะครับเพราะว่าป้องกันอันตรายเกิดจากการตกใส่อุปกรณ์หรือเฮียนซ่านบ้านซองให้พี่น้องได้เสียสิ่งของเสียหาย
เอาแม่ไปขึ้นรถไปไปตัวไปได้นี่บัด
เตรียมตัวตัว
เอาอุปกรณ์ไปนำเลยไป
กรรมการเพราะว่าส่งซิกไปแล้วได้กินอายแล้ว
เดี๋ยวกรรมการมามัน
จักหน่อยก็สิมากรรมการกลาง
มีโน่แล้วก็มีโน่ไปเอานั่นนำ
คันผมเป็นบ่ได้เด้เพราะว่าผมเชียร์ทั้งสองฝ่ายกลางอีหลีอันนี้ เคลียร์ทั้งสองฝ่าย
ฮัลโหลครับ
บ่เข้าไผออกไผ
แม่นครับไว้จังไหนเนาะ
โอ้ยปวดแต่ว่า <laughs> ไปแล้วครับ
ผู้ใดเนาะ
เตรียมสิ่งเตรียมของให้ครบเด้อพอเด้อ
ครับ บ่อยู่ครับ
เอาไปรถน้ำกันติ บ่ไปรถเจ้าของเองบ่
บ่เขาอำนวยการให้
เอา โอ้
ตั้งหัวมันก็แพ้ก็แพ้
เอาแพ้ก็แพ้ มันบ่ได้เกี่ยวกับรถดอกแต่ว่านึกว่าสิเอารถไปเอง คือข้าครูโตสูมี
มันบ่มีศักดิ์ศรีตัว
ฮะ
มันบ่มีศักดิ์ศรี
หมายถึงว่าจั่งใด
เฮาน่ะบ่มีศักดิ์ศรี
เรื่องใดคือสิเกี่ยวกับศักดิ์ศรีอันนี้
ไปก็พอไปน้ำเขา
โอ้ยมันบ่ได้เกี่ยวกันดอก
ทำมึงเด้อ
รถเจ้ามันท้องต่ำมันสิไปถือกขี้ตมขี้โคลนมันเข้าป่า ก็บ่เอาไปก็บ่เป็นหยังดอกมันอันตราย
วางสันไทยอยู่
เสียมันบ่คุ้มเด้ เสียหายมามันบ่คุ้ม เพราะว่าหลุมมันหลาย มันวัดกันที่ฝีมือดอกอยู่ที่ผู้ล่างดอก ตัวเดียวกันน่ะเห็นบ่ ครับ โอ้คือสิฮักกันคักเนาะนี่ เพื่อน เอาให้กันซิ
ไปหาหอดรถ
โอ้ เบิ่งนี่
เอาปืนจับเอาของเจ้าของ
แต่ว่าเว้าแล้วก็ พอใหญ่พลมีแผนนี่เนาะเจ้าเนาะ ว่าเอารถมาหับเอง บ่
โทรบอกเด้
ต้องให้เราไปเอง
เอารถมาหับแน่พะนะ
โอ้เพิ่นโทรติ ที่นึกว่าเจ้ามีแผน เอา
เปียวสวรรค์นั่นเด้อ
กะเจ้าก็จะเรียนเร็วตัวค่อยๆไปตัวเนาะ
โต๊ะ เห็นบ่เนี่ย
เอาให้มันครบก่อนมันจังสิบ่คาใจ
แล้วว่าสิเสียไปจังซี่ละพอไป
โอ้ โอ้ศึกครั้งนี้คือยิ่งใหญ่คักแท้วะ <laughs> ไปพ้น
เอาอัน ไปว่าพูดข่อยบ่มีขาเจ้าสิได้แบกนี่บัดนี้
โอ้เตรียมความพร้อมดีครับ
ไปอัน เอาไปนี่เนาะ ครับ ไปขี่รถออกไปเอาสวรรค์ ไปแบกกระบองไฟให้น้ำ อยู่วัด
เอา
ป้าน้อย
คือเอาไปไว้วัดบังไฟ
เอาฝากไว้หลวงพ่อไปหั่นครับ พันหางอยู่หั่นติด
อย่าบอกเด้อว่าไปลงอาคม
หลวงอาคมพร้อม
ไปให้หลวงพ่อสวดใส่วิชาให้เห็นบ่
คือว่าหลวงพ่อฝากไปช่วยน้ำแน่พะนะ
โอ้ยหลวงพ่ออยู่วัดน่ะ
ฝากไปช่วยน้ำแน่พะนะ อาทิโทษแต่เราคือคัก
โอ้คือสิมั่นใจเจ้าข้างนอกพญาพล
เอาเงินให้ข่อยตั้งเมื่อวานนี่ไหม อันเอาเงิน320 บาทให้ไม่หนังหลวงพ่อฝากไปช่วยเฮ้ย
โอ้
อาทิโทษ
แสดงว่าหลวงพ่อทางเจ้ากับขอข้างเจ้าฮักไว้
ว้ายแต่แกพระกับพ่อ
เออ
เห็นพ้องต้องกัน
ห่วยแม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่แหลม โอ้ย อย่าว่าตัวเว้ย
ธรรมดาเด้ เอา
ใช่ล่ะ เอ้า คือว่าสิเฝ้าบั้งไฟ
เอาบ่ เดี๋ยวเอาอยู่หั่น ปล่อยไว้หั่น เอาบ่ค่อยๆ ไปเอา มา มา
โอ้ บั้งไฟได้กินยาชูกำลังไหม
มากินโดนแล้วดิ
ฮะ เป็นหยังคือย่านแพ้พ่อใหญ่พลติ คือได้กินสมโอที ปาด
โอ้ มึงรถคู่ต่อสู้คือกันนั่นน่ะ ใครก็บ่มี
เจ้าฟัง เจ้าเยอะ พ่อใหญ่พลไปลงอาคมมาแล้วอยู่วัดเด้ เจ้าระวังเด้อ แม่น
ปานนั้นอยู่
เอา โชคหมานทั้งสองคนเด้อพ่อ เดี๋ยวสิเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคน ศึกยิ่งใหญ่หลวงของหมู่เจ้า พ่อใหญ่พล วือ หรือกับพ่อใหญ่แหลม คุณแหลมนะครับ มื้อนี้สิวัดกัน ผู้ใดสิออกหมู่ออกจ่าก็สิรู้กันมื้อนี้ครับ ก็คงสิเป็นไฟต์สุดท้ายในการล้างตาครับ เอา ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ FC แฟนคลับ ผู้ติดตามทุกท่าน ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทุกๆ คนนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิปนี้ ขอให้พี่น้องนะครับ เบิ่งอยู่ในนะครับ การวิเคราะห์ การพิจารณญาณนะครับ ในการรับชม สำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official คลิปนี้ก็คงสิเอาส่ำนี้ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ จวด